เกลียดไปเรื่อยไอ้เหี้ย
ตัวเบรกแตกเลยอ่ะ
เอาดีเอาดีโฟกัสโฟกัสจริงจัง
เนี่ยงานเร็วนะวะไอ้เหี้ย
ก็ดึงกันมานะดึงมันมานะกูรอแข่งอยู่
งานเร็วเลยงานเร็วเลยออกรองเท้าเลยเกมนี้งานเร็วงานเร็ว งานเร็วเลย ออกรองเท้าเลยงานเร็วงานเร็ว
โอ้ ล้มยกสองยังไงเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยวะออฟเล่น กูเคลียร์แล้วเคลียร์กับเบิร์ดแล้วมันคือเบอร์สองวะ
กูขาดคีย์ไปตัวเดียวกู
ไม่ปกติเคลียร์สองตัวมันที่สองแล้ว
จบไหนบ่รู้อ่ะ
คีมันดูดเร็วมั้ง
อ่า
โอ้มึงอย่าเพิ่งไปรอพากูเคลียร์การอะไรกันยังนี่เรียนต่อไปนี่
นี่สโลว์
โดนโดนในพุ่มปั๊บ
จบล่างจบล่างจบล่าง
มันมา เฮ้ยโดน
เมดลงไปเมดลงไป มาจบล่างเซฟไปเซฟไป
เอารองเท้าลั่นฐานะนะครับเพราะว่า
เมด เมด
เออสโลว์เลย
จบล่างมันบอก
เฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊
ถึงน่าสวยนะ
ไป
ตาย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 สวย
เกี่ยวกบนะเกี่ยวกบนะเกี่ยวกบนะ ป้าก็ได้ป้าก็ได้ป้าก็ได้
เดินไปเดินไปเฮ้ยสวยสวยสวยแทง
เฮ้ยแข่งมาโดน
บน
แค่นี้กูเติมแค่นี้กูเติมสวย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 
ยก
สโลได้สโลได้
อ่า
รอดรอดอุ้ยรอด
ตัดงานไปไอ้เหี้ย
งานรีบงานรีบครับงานรีบงานรีบ ไม่คิดดูเรือไปเนี่ยเหี้ยเอ้ย
แค่นี้ห่าวห่าวที่คิด
โอ้ยเอามันมาเหี้ยตายด้วยมันมาเป็นอ่ะ
แค่นี้แหละกู
ดึงออกมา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 
ล่าง
กูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บต้องดึงออกมา
หายาหายาเห็นมั้ยน่ะ
แปะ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 เดี๋ยวนะ
ฟิกรอ
บ่ไหวละ
หลังก่อนนะ
กูกบกบกบดีก่อนดีก่อน
แค่นี้มันห่าวสัตว์เลยเนี่ย
กูมีมานาไอ้ที่อ่ะ
เจอฟิกเจอฟิก
กบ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 เป็นก็เป็นกบเป็นก็เป็น
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
กบเป็นก็เป็นนะ
กูดัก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 
ถ้าดูดีๆอ่ะ
มันตัวเอ็นตี สองตัวอยู่นี่
ปลาลงราง
จะมาเอาดาวละ
นี่ก็ตีละไม่ตีละ
ปลาไม่ใช่เหรอ
เจ๊พวกกู
เฮ้ยสวยนะน่ะ
เฮ้ยสวยนะสวยสวยสวยมันมัวมัว
ได้ได้ได้เว้ย
หายากหายากหายากหายกูลองไปเติมกลางลองไปเติมกลาง
กูมีกูมีกูมี
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ขอบูวอขอบูขอบู
กูรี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 
ขอไปดิขอไปดิ
ขอ
กูไม่เน็ตนะ
กูมีคนไปนะกูจะไปนะ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้วะสวย
พอแล้ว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 
เอ้ยคนจะตีกลางกู
บอบอบอ
เฮ้ยอะไรอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยใจเย็นใจเย็น
ลึกเกินลึกเกินเขาเล่นปืนเขาเล่นปืนเขาไปทำไป
อาญาอยู่กลางนะระวัง
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นหนุ่ม
เอาเล่นเล่นว่าปืนอ่ะได้ยังแล้วก็ถอย
มันกำลังขึ้นไปมันกำลังขึ้นไปมันกำลังขึ้นไป
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยมันเปิดแมปมันเปิดแมป
กูเซฟกูเซฟ
กูเปิดนาทีกูเวลา
กูเปิด
กูเซฟกูเซฟ
เอานะ
เฮ้ยตีฟิกโกฟิก
ตายยังโมโหนะ
สองบาทสองบาทสองบาท
โกฟิก5 นาที40ได้ยินกูบ่นี่
ได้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 5
ได้
นาที 40
เขาต้องจบไปอ่ะมันเมดมันเมดสองโต
ไม่ไม่เอาชาลีนอันนั้นมามันเอาชาลีนมา มันกูดาวร้อยวิมีที่นาที40แบบมึงนับต่อไปอ่ะ
จะเล่นที่อะไร เกี่ยวดิเกี่ยวดิ
บ่มีเกี่ยวอ่ะ กูเลี้ยวกลับ
สวยสวยสวย เกมสโลว์บอลละเขาต้องรีบจบไว้
ซีละซีละจัดซีละ
5 นาที 20เนาะ
เวท ถ้าเวทได้เวทนะถ้าเกมแบบขาได้เกมได้ เขาต้องจบไว้
ฟังระวังนะ
ฟังกูขึ้นนะ
มันตัวเดียวมันตัวเดียวกูไว้
เคลียร์ไว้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 เลยเคลียร์ไว้เลย
ไว้ชิวอยู่ละตัวแกม
ตายตายตาย
เฮ้ยตรงกลางยังวะไปอยู่ไปอยู่
ก็มีติ
เฮ้ยแข็งแข็งแข็ง
เลเตอร์แข็งเลเตอร์แข็ง
สองวิสองวิสองวิ
เลเตอร์แข็งแล้วเหรอ
เรามาเติม เรามาเติมเรามาเติมอุ้ยใจเย็นอุ้ยรับมาเลยรับมาเลยบังสวย
ยกหมด ปึ๊บปึ๊บนี่อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยกู
บูเกิดนะ
บูเกิดบูเกิดบูเกิด
กูลีกูลีกูลีฟังฟัง
บูกับบูกับบูมานะ
ไปเลยไปเลย
ฟังถอย
อยู่ดีกูถอยได้กูถอยได้กูถอยได้
มึงเอามึงเอาเลยมึงเอาเลยมึงเอาเลย
วีฟิกกูวีฟิกกูวีฟิกกูถอยได้
ไม่เติมเพื่อนดิ ตีกลางไง
มาเลยนะ
ตาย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 
ตายสวย กูรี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 
โอ้ยเหี้ยขี้เบิด
กูมีลึกกูมีนะ
อ๋อคิวกำลังจะเข้า ระวังนะเว้ย
โอ้ชีต้ามา
กีตาร์
<laughs> เหี้ยชีต้ามา
ถอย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 
โอ้ยเหี้ยชีต้ามา
ดีนะกูเมียตีเฮีย อย่าเล่นปืนอย่าเล่นปืน
กูถอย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 
อย่าเล่นปืน เขาเลือดรู้แล้วมัน
70 นี่ 70ไอ้เหี้ย
รอ
มีอันติ
70ดู
มันมีอันติมันมีอันติมันมีอันติกีตาร์
รอส้นตีนครับรอส้นตีนไปออกเลนมา
กูเนี่ย
มังกรได้นะ
กบกลางกบมีพลิกละ
ฟังอย่าหลังเด้อ โกขึ้นบนนะฟัง
กูเคลียร์กลางแย่ขึ้นกูเคลียร์กลางแย่ขึ้นกูเห็นกูเห็นกูเห็น
โกขึ้นบนโกขึ้นบนระวัง
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว มันอยู่พุ่มนี่หน้ากูเนี่ย โอ้คน กูมีทั้งฟิกกูมีทุกอย่าง
ดัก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 
พุ่มขามังกรน่ะเช็คดิ ระวังพุ่มขามังกรนะ
มันอยู่หน้ากูเนี่ย
อยู่สองตัวสองตัว
อายติขอหนึ่ง
เฮ้ยกูงานกลับเฮ้ยมันมานะเบิด
เฮ้ยสวย
โดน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 
เอา
หน้าเบิร์ดมาหน้าเบิร์ด
เจอหายเจอหาย
กูเมียตีกูเมียตี
เฮ้ยหายาได้แล้วหายาได้แล้ว
อายะเดียวอายะเดียวแบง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  หวยเลยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเข้าสู่ในสัตว์เอ้ย
เอาในกลางไปในกลางไป
อยู่พีมันห่างกันน้อง
กักไว้ในกัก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 หลัง
เอาบนเลยเอาบนเลยเดี๋ยวกูกางให้เดี๋ยวกูกางให้กางให้กูกางให้ โอ้ฝรั่งนี้โอ้พ้นพ้นพ้นเจนพ้น
กูโลนะ กูเล่นนะกูสุด
เอ้ยไม่จะตาย
แป๊บน่ะสวยสวย
จะตายจะตายเป็นตาบาปเหี้ยเป็นตาบาป
มึงเป็นตาบาปในทีมเลย
70
มีเที่ยวบอกเลย
มึงขึ้นเขียวแล้วนะเฮียว่าอยู่จ้ะ
รอรอรอ
ลากลากลากเนี่ยอุ้ยชัวร์แนวชัวร์แนว
บ่ได้เหี้ยเลยเถอะ
เออน้องเออ
ลิกเตอร์แอนตีนะ
สลับนะโค้นเรียนบนเลย
ขอเลือดนะป้อมนะ
นี่ไปดีละ
ก็มีแข่งอ่ะ
เอาเคียวกูผิดตรงไหนสัตว์
เจเจ ฟิกฟิกฟิกโกฟิก
ตายนะไม่งงไม่งงเห็นบ่เป็น
ระวัง
เจใส่มึง
ได้ลางนะอุ้ยได้แล้วบ่ต้องเอาปืนก็ได้
7 นาที7 นาที 50กบอ่ะ
เดี๋ยว ดันเวฟเขาเดี๋ยวกูดันเวฟเขาเดี๋ยวกูดันเวฟเขาลงมาล่างลงมาล่างลงมาล่างทุกคน
กูตายเหรอ
โกฟิกแล้วนะโกฟิกแล้ว
ถึงมาถึงมาถึงมา
โอ้มันล่างมันล่าง
จะล่าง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 
ล่างล่าง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเด็ดเกินหน้าเกินตาอะไรเฮ้ย
กูโปกูโปกูโป
เฮียให้เตะไอ้ก่อนี่ไม่
ติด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 
จับเมียดดิ
ก่อเลย
หายาหายาเล่นห่าวสัตว์เลย
วิเอเรื่องนั้นฟิกฟิก
ฟิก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 
เฮ้ยดักได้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 
9 นาที 20
ดากดากดากรอแป๊บเลยบ่ เขาตีปั๊บมันตีปะเขานะยามนั้นน่ะดากรอมังกรเบิดบ่
เจเจ
เอายังให้มันออนเบิร์ดเอียตูเรียนมันนี่
โอ้ยเหี้ย แฟนดีนั่น
กูฟิกเท่าไหร่ก่อน
ปูฟิกเกอร์ปูฟิกเกอร์
คนระวังปิดบนระวังปิดบนระวังบนเยอะ
แต่เบิร์น่าเหี้ยเปิดกูก็ตายแล้วนี่
ครับตีเนี่ยก็ดีนะ
เฮ้ยโฟนมันไปเยอะให้ยะเตอยู่บนให้ยะเตเกมบน
วันหมดละ
เดี๋ยวให้ยะเตมา
เล่นกลางเล่นกลาง
เกิน
ไปซอยป่ะเจ๊ ปวดกูแค่เวียกูเนี่ย
บอบอบอ
เอ้ยจัดงานดิจัดงาน
นี่
ไม่
ดิข้างบนน่ะข้างบนน่ะจัดงานดิ
ลงน้ำที่
กูทำล้างเขาไปแล้วนะ
โอ้
แค่นี้ขึ้นแค่
โอ้
ปลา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 ล้าง
นี้ขึ้นแค่นี้ขึ้น
โอ้
ปลาล้างปลาล้างเอากลางเอากลางเอากลาง
ไปอยู่ไปอยู่
เกมหน้ามึงเฟิร์สฟอร์เล่นอีกกูเลย กูมั่นใจมาก
กูคิดว่าน่าจะลงนะ
ใจจัด
เอากลางนะ
สวยสวยกลางแตกกลางแตกนี่กลาง
กูตาย
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไหนกันเลย
ผมไม่พลิกนะผมไม่พลิกนะผมไม่พลิกนะ
กูเมียตีกูเมียตีกูเมียตี้
โอ โอ้ไม่นะ
พร้อมช่างเหรอน้องเฮ้ยปักปอยซอยซีรีส์
ขอบใจเสียละ ทุเรียนทุเรียนทุเรียนเอ้ยทุเรียน
เออมันมาเลย
หลายเลยหลายเลยเอาดวนเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ได้ครับ
มันลาดโอเก่งนะระวัง
ป้าเนี่ยมันหาเงินอยู่นะเนี่ย
คือต้องโดนกี่เลยอ่ะ
ปลาอะไรฟาร์มเวลอย่างเดียวเลยเนี่ย
มันเลยเป็นยูปานะ
ปลามันอยู่หลังปลามันอยู่หลัง
วิกเตอร์น่าจะขึ้นนะ
ถึงพอยดีกว่าบอดดี เอากูบ่เข้าบ่ถึง
เออ มีพลิกแล้วแค่นี้ คิดว่า
แค่ล่างเลยเราต้องไปเติมเราไปเติม ผมล่างเลยบ่
เฮ้ยยังไง
เฮ้ยเอาดิเอาดิ เฮ้ยสวย
แรงสัตว์
หายาลัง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 
แรงสัตว์เลย กูทำรางไงเอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
เอาเอากลาง ไปฟัง
โว้ยนักหนาไอ้สัตว์ เหี้ย เบิร์ตนะหายาน่ะ
โอ้บ่โดน
มันเดินกลับตัวที
อยากขาแม่งหายเล่นโคตรห่าวไอ้เหี้ย เฮ้ยพับพับพับบังให้บัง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 สวย
วางสิ ไม่ตายไม่ตาย
เมียตาย ตายสอง
ล้างเข่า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 เฮ้ย
เฮ้ยช่วยนะช่วยนะช่วยนะ
วัวแมง เฮ้ยสวยสวยครับเฮ้ยสวยอุ้ย
โอ้
เฮ้ย
รอดได้ไงเนี่ย
เฮ้ยมันพุ่งพุ่งพุ่ง
มันเล่นโคตรมั่วเลยฮายะน่ะเอาดิเอาดิ
เอาล่างเอาล่าง
งานรีบเลยไอ้สัตว์
โอ้ฟิกติดไอ้เหี้ยเออ
สองวิสองวิสองวิ
เอ้ยกูเกี่ยวโดน
มีแปะ มีแปะมีแปะมีแปะจบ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 เลยเนี่ย
เข้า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 
จบเลยเนี่ย มีแปะนะตัวไหนโดนเข้ามากูตั้มให้
กบมาแล้วกบมาแล้ว
บังให้บังให้
ฟิกฟิกมาฟิกฟิก
ควยเลยสัตว์หึมึงควยยังสัตว์อีบ้าอะไรเหี้ยหึ
หน้ากลับ
งานเร็วงานเร็วงานเร็ว
ไอ้เหี้ยกูเกือบกดว่าไปสอดเอ้ยเหี้ยป้อมแตกก่อนซื่อๆ
มึงเหรอ
งานรีบงานรีบงานรีบครับงานรีบ
เกือบละเกือบละ
งานรีบเลยงานรีบเลย
งานรีบ มึงกลับบ้านแน่ไอ้เหี้ย
บ้านเรา มีพริกไหมเขาเอาพริกมาไหม
งานรีบงานรีบงานรีบ เน้นงานไวเน้นงานไวเอพีอีกแล้วว่ะอะไรวะเนี่ย
แค่เลียเล่นตัวฮาวจัดเลยนะ
โอ้
21ไอ้เหี้ยตาบาปจอดได้สัตว์เลย
โอ้ยเหี้ยมึงพูดทำไมวะ ไอ้มึงพูดทำไมเนี่ย
ที